เจือจัน ไม่อยากให้พี่ไปเลย แต่ในเมื่อพี่จะต้องไปจริงๆนี่คือดาบเหล็กดีสีปีกแมลงทับ ตระกูลของฉัน พ่อเขามอบให้ฉัน แต่เจือจันเป็นผู้หญิง คงไม่มีประโยชน์ที่จะใช้มัน ฉันขอมอบดาบอันนี้ให้กับพี่ อันนี้คือข้าวปลาอาหาร ระหว่างกลางทาง พี่เอาไว้กินนะ
ขอบใจมากนะเจือจัน ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ที่เราจะได้พบกันอีก
เจือจางเป็นไรจ๊ะ
ฉันไม่อยากให้พี่ไปเลย
เอาเจือจาง
มึงลากันซะ
เธอเธอเธอจะไปอยู่ที่ไหนอะ
ยังไม่รู้
เธอจะอิ่มหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิ
เราทำกับข้าวมาให้
อ่ะโอ้โห
เดี๋ยวนะ
นี่แม่ยังเป็นห่วงกันเห็นไหม
ที่หายมันเอาปลาร้ามันแน่เลย
เดี๋ยวนะ
ขอบคุณนะแม่เจือจาง
นี่เราทอด เราทอดเราทอดปลาทูมาให้ เอาแบ่งอภัยโทษกินด้วยนะ
ปลาทูเด็กกูเลี้ยงได้ทั้งวัดมณีวงศ์เลยนะเนี่ย
นี่นะ นี่นี่นี่เราเอานี่มา
กูอยากเห็นกระทะทอดปลาทูมากๆไหนมีของฝากเลย
เอาไว้ดูต่างหน้านะ
โอ้โหเฮ้ยบอย
นะ
มึงหยิบผิด
เอออันนี้ผิดว่ะ
มึงถอดออกมาทำไม ใส่ไปก่อน
แล้วก็เนี่ยไปนะเข้าป่ามันอันตรายเอาปืนไปด้วยนะ
เอา เอา มึงมึงยิงเพื่อนกูทำไม
มันลั่น
ไม่เอา
หาย
ไม่เอาหรอก ระวังตัวด้วยนะ
เจือจัน รักษาตัวให้ดี ถ้าไม่ตายเราคงจะได้พบกันนะเจือจัน
อภัยโทษ ดูแลตัวเองด้วยนะ
พี่ลาก่อนเจือจัน
พี่อภัยโทษ
ขอไว้ดูต่างหน้านะจ๊ะ
พี่อภัยโทษ
ความรักที่มีต่อกันมันมากมายเสียเหลือเกินแต่ความรักไม่สมปรารถนา
เจือจาง เอาแม่ก่อนเจือจัน
ทำให้คนนั้นต้องออกจากกรุงศรีอยุธยาไป
ลาก่อนนะ
ด้วยมีโทษต่อที่จะทำร้ายต่อดอกเดี ชมต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ บันทึกรักขาดสองแคว